เปิดหน้าคลิปนี้คลิปแรกนะครับ เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง เฮ้ย ไอ้โง่ เฮ้ย ครับ
มีอะไร
วันนี้วันว่างๆ งี้ไม่รู้จะทำอะไรดีนะ
ทำไม
ไม่รู้ดิ <laughs> มึงจะทำหน้าอย่างนี้ทำไมวะ กูถามด้วยความงงงวย ก็ยินดีต้อนรับทุกผู้ชมด้วยนะครับผม ก็อยู่กับอะไรกับพวกเราอีกแล้วครับ SKD TV หรือผมจะอาจจะกล่าวกดเองเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ครับไม่มีอะไรทำครับวันว่างๆครับนะเอาเป็นช่วงอะไรกัน ช่วงกูขี้เกียจที่จะเล่นเกม เอาเป็นช่วงนี้เลยนะขี้เกียจ
พี่แกหรือเมียไม่ให้เล่น
<laughs> ขี้เกียจเล่นเกมไม่ก็แบบว่า เราก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรดีก็ไม่มีคอนเทนต์นะไม่มีอะไรจะลงอ่ะไม่มีคลิปจะลงจะทำอะไรไม่รู้ก็มานั่งคุยกันเล่นๆดีกว่านะ
คุยอะไร
ฮะ ไม่รู้แล้วทำไมมึงต้องนอนขึ้นอืดอย่างนั้นด้วยวะ
คุยอะไรล่ะ
ทำไมต้องนอนขึ้นอืดอย่างนั้นด้วย
คุยอะไรล่ะ
กูถามมึงเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับผมกลับมาบ้านอีกเช่นเคย นะ ที่เห็นลงคลิปช้าไม่ใช่อะไรครับเน็ตที่ต่างจังหวัดครับนั่นแหละที่ทุกผู้ชมน่าจะรู้นะครับผม เสียงไก่ดังด้วยถ้าได้ยินนะ ทำอะไรดีอ่ะวันเนี้ยวันว่างๆไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะมันมีคลิปจะลงให้คนดู
จะทำอะไรล่ะ
นะไม่รู้นะ ทำอะไรมึงเกาหำ <laughs> มึงเกาหำหำมีนิดเดียว เรามาเล่าประสบการณ์กันดีกว่าไหมครับ
ประสบการณ์อะไร
ประสบการณ์ที่ ประสบการณ์ที่คนหัวลุกอ่ะ คนหัวลุก
หัวลุกได้ ตอนนั้นอะ ผมไปป่าเว้ย ผมเจอนกแล้วมันมีขนเว้ย แล้วแม่งหัวผมโคตรลุกเลยอะ
ทำไมวะ
ผมยืนขึ้นไง แล้วก็ขน หัวผม แล้วผมก็ยืน ลุก
กูลุกแล้วไอ้สัส ไอ้ไรยี่นี่ เล่นยี่อะไรไม่รู้เรื่อง มุกส้นตีน อ่ะก็ว่ากันไปตามภาษา เออ
วัยรุ่น
รุ่นใช่ไหม ไม่มีอะไรทำอะว่างๆอยู่บ้านสองคนนะ ไม่ได้ทำอะไรมานั่งอยู่เป อย่างนี้ครับเด็กต่างจังหวัดครับสบายครับหนีโควิดมาอยู่ต่างจังหวัดดีเหลือเกินนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยู่เรียกเนี่ย
อะไร
ทำอะไรดีอะไม่มีอะไรทำเลย
หนังไง
ดูหนังเหรอ ดูหนังไม่เหรอคือเสาร์นี้ก็ต้องลงคลิปแล้วอ่ะแล้วเราไม่มีคอนเทนต์ที่ทำให้คนดูอะทำไงดีอ่ะน้องชาย
เอาแบบนี้ไหม
อืม
มึงไปฆ่าตัวตายอ่ะ
ฮะ
มึงไปฆ่าตัวตายไป
อะไรนะ
มึงไปฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย
เออคลิปดังเลย
เหรอ
เออ
ว่าไปนะ ตามนั้น Free Fire ก็ไม่Free Fire ก็อยากจะเคลียร์นะแต่เน็ตไม่เป็นใจให้เกมดีเกมดี ขนาดใช้แรมขนาดเกม Free Fire ยังใช้เน็ตน้อยแล้วก็ยังกระตุกได้ก็ ตามยถากรรมนั่นแหละดูทรงนี้ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วไม่มีอะไรทำอยู่แต่บ้านเมื่อไหร่จะเปิดเทอมอยากเรียนหนังสือครับเห็นหน้าอย่างนี้ก็เรียนหนังสือเป็นนะครับผม ออฟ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  คนในช่องไอคนใน YouTube เรามันมีคนบอกว่าอยากเห็นหน้าพี่ไหม
ก็เปิดเลย
ฮะ เปิดเลยเหรอได้เนี่ยเดี๋ยวเปิดแล้วนะ
เปิด
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเรามาดู นี่ครับพี่จะเปิดหน้าคลิปนี้คลิปแรกครับผม เปิดหน้าคลิปนี้คลิปแรกนะครับ เอาแล้วนะ 1 2 3 <laughs> โอ้ย
Yeah.